วันนี้มีไปงานประชุมวิชาการค่ะ คือต้องใส่ชุดที่เราตัดมา
ต้องตัดสูทใหม่เลย
ไม่ใช่ คือสูทอะตั้งใจจะตัดไว้อยู่แล้วว่าเออ น่าจะได้ใช้นะ ก็เลยแบบเฮ้ย พอดีเลย เราก็ได้ใช้สูทพอดี
เราก็เลยคิดว่าเออถ้าเกิดว่าตัดเองอะเราอยากได้แบบสีเก๋ๆแล้วก็ตัดให้มันเข้าเข้าไปเลยด้วยกันอะไรเงี้ยอืม
ชุ่มมือหมดแล้วจ้าจริงๆ เอส เค ทู นะคะทุกคน นี่เป็นไงล่ะ สองตัว เฮ้ย จริงๆ ลืมทาเซรั่มอีกตัวนึง อันนี้ดีมากเลยค่ะ อยากจะบอกว่าถ้าใครเป็นแบบ อันนี้เป็นสิวใช่ปะ นี่ อันนี้เลย คี เออ บิวตี้บล็อกเกอร์
นี่พี่หมอมีไปงานอะไรครับนี่เข้าไป
วันนี้มีไปงานประชุมวิชาการค่ะ แล้วก็ได้ฤกษ์งามยามดี เพราะว่า เพราะว่าพอไปงานประชุมวิชาการก็คือต้องใส่ชุดที่เราตัดมา เป็นงานประชุมที่แบบรวมทุกแขนงอ่ะ เข้ามาอยู่ด้วยกันประมาณ สิบสี่ ประเทศอ่ะ ของแบบการทำ aesthetic การทำความงามทั้งหมดอะไรเงี้ยอยู่ด้วยกัน แล้วก็เลยแบบว่า โอเค ไหนๆก็ไปงานประชุมวิชาการแล้วก็เลยแบบโอเคถ่ายเลยด้วย
ต้องตัดสูทใหม่เลยเลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ คือสูทอะตั้งใจจะตัดไว้อยู่แล้วว่าเออ น่าจะได้ใช้น่ะอะไรอย่างงี้ ก็เลยแบบเฮ้ย พอดีเลยว่าแบบไหนๆเขาก็จัดงานแล้วใช่ปะ เราก็ได้ใช้สูทพอดี เป็นไง เราไม่คิดนะว่าเขาจะจัดแต่ว่ามันเป๊ะเบอร์นั้น
แล้วสูทที่แบบปกติแล้วถ้าหมอไม่ได้ตัดหมอใช้สูทอะไรบ้าง
เออ ปกติอะค่ะ ใช้สูทสำเร็จรูป เพราะว่า
มันก็มันก็สะดวกคือสูทตามร้านทั่วไปอ่ะมันดีตรงที่ว่าอ่ามันสามารถเดินไปซื้อได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่ว่าข้อเสียก็คือมันไม่ fit in กับเราบางตัวนะ เพราะฉะนั้นน่ะ เวลาแบบเวลาพี่ไปซื้อแบบพวกสูทสำเร็จรูปใช่ปะ สิ่งที่พี่ทำก็คือว่าพี่อาจจะซื้อแค่แบบเหมือนแค่ตัวข้างนอกอะ แล้วก็ซื้อให้มันหลวมหน่อย เพราะว่าไม่งั้นมันก็แบบบางทีมันใส่เราไม่รู้ว่าเราจะไปใส่เสื้อข้างในเสื้อเชิ้ตอะไรข้างในแล้วแบบมันจะเข้าไหมอะไรอย่างเงี้ย เออ พี่ก็จะทำแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ซื้อสีที่มันแบบมันก็มีตามท้องตลาดทั่วไปอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องเป็นสีแบบสีแสดหรือสีอะไรนะ แต่บางทีอ่ะเราอยากได้สีที่มันแบบเออสีสุภาพเนี่ยแหละ แต่เป็นสีที่แบบเก๋ๆอ่ะนึกออกไหม เออ แล้วก็เวลาใส่อ่ะมันก็ให้มันแบบใส่แล้วมันเข้ารูปอ่ะ คือดูดีแล้วก็อยากจะใส่ทั้งชุด เช่นแบบเวลาเราใส่สูทอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นว่าแบบโอ้ยในหนังหรือในเขาคือเสื้อกับกางเกงอ่ะมันเป็นสีเดียวกัน หรือเสื้อกับกระโปรงเป็นสีเดียวกันใช่ปะ แต่ว่าพอแบบถ้าเราไปซื้อสำเร็จรูปอ่ะบางทีอ่ะคือกางเกงเราก็ไม่ได้ใช้ไง หรือว่าบางทีก็คือกระโปรงเขาเราก็ไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ย อืม เราก็เลยคิดว่า เออ ถ้าเกิดว่าตัดเองอ่ะ เราอยากได้แบบสีเก๋ๆ แล้วก็ตัดให้มันเข้าเข้าไปเลยด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย อืม เวลาที่แบบว่าตัดชุดอะนะคะ ก็คือข้อดีของมันอะก็ตรงที่เราสามารถแบบ customize เองได้หมดเลย คือไม่ว่าจะเป็นแบบสีของผ้าใช่ไหม แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแบบกระดุมของชุดสูทเอง หรือแม้กระทั่งความยาวความสั้นอะไรอย่างเงี้ย อย่างตัวเนี้ยเฟิร์นก็บอกเขาว่าเฟิร์นอยากได้แบบตัวแบบที่เข้าเอวหน่อย เพราะว่าเราเป็นคนตัวลีบ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ค่อยมีสะโพกใช่ไหม มันก็สามารถดีไซน์ได้หมดเลยว่าเออเราอยากใส่แล้วให้ดูแบบดูเหมือนเป็นคนมีสะโพกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถทำได้ แม้กระทั่งตัวความยาวกระโปรงเองอะอย่างปกติอะ customize อะถ้าเราไปซื้อเองอะค่ะ เราก็จะแบบเหมือนได้กระโปรงทรง A มาใช่ปะเออซึ่งกระโปรงทรง A อะมันก็จะไม่เข้ารูปใช่ไหม แต่อันเนี้ยเราก็บอกได้ว่าเออเราอยากได้ทรง pencil นะ ทรง pencil ก็คือเหมือนแบบแคบลงมานิดนึง แหวกหน้าแหวกหลังแหวกสูงขนาดไหนใครจะแหวกเพื่อโชว์ต้นขาก็ทำได้เหมือนกันนะคะ แล้วแบบที่สำคัญคือมันมี in detail หลาย ๆ อย่าง เช่นอ่ะสูทด้านในปกติถ้าเราไปซื้อเองอ่ะมันก็จะแบบอ่ะสี plain เป็นสีทั่วไปเสร็จปุ๊บข้างในก็จะเป็นสีปกติใช่ไหมอย่างอันเนี้ยเฟิร์นก็แบบอยากได้สีที่มันแบบดูแบบมีความนวลเออมีลายทองอย่างเงี้ยแล้วก็ปักชื่อ in detail มีกระเป๋าข้างในเพื่อสำหรับแบบใส่โทรศัพท์ได้อะไรเงี้ยเพื่อที่ว่าเวลาเราแบบเดินไปไหนมาไหนเราไม่ต้องถือกระเป๋าเราก็แบบเสียบปากกาแล้วก็เออไปได้เลยอะไรเงี้ยค่ะก็หลาย ๆ อย่างที่มันทำให้แบบเหมือนเราสามารถออกแบบเองได้มันสนุกตรงนี้นะคะและอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเปรียบเทียบราคาเฟิร์นว่ามันไม่ได้ต่างกันเยอะมากนะคือถ้าเป็นสูทที่แบบความเนียบประมาณนี้แล้วก็ราคาแบบค่อนข้างดีอะไรอย่างเงี้ยก็คือแล้วก็เนื้อผ้าดีอะราคามันก็จะแบบสูงอยู่แล้วซึ่งอันเนี้ยมัน in detail ตั้งแต่ตัวเชิ้ตเลยนะเออคือเฟิร์นอะซื้อเชิ้ตข้างในก็คือให้เขาทำใช่ไหมเขา customize แล้วก็เขา customize ข้างนอกก็คือชุดเนี้ยทั้งชุดอะก็อยู่ที่ไม่ถึงประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทโดยประมาณเออซึ่งมันไม่ต่างกับราคาที่เวลาเราไปซื้อข้างนอกเลยอะไรเงี้ยค่ะซึ่งอันเนี้ยมันก็แบบเข้ากับบุคลิกเราด้วยแล้วก็เข้ากับรูปร่างเราด้วยเนาะอันนี้ก็คือข้อแตกต่างระหว่างแบบไปซื้อเองกับตัดสูทเองนะคะก็ต้องขอบคุณร้านนานาแฟชั่นมากเลยนะโอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อยากให้รีวิวอันไหนนะคะหรือว่าเดี๋ยวเฟิร์นไปทำอะไรเพิ่มเงี้ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะฝากติดตามกันด้วยนะวันนี้ขอบคุณมากนะคะไปละบ๊ายบาย